สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้อง มื้อนี้พาไปเก็บบักหุ่งครับพี่น้อง ขึ้นเพียหมดแล้วเนาะครับเออ สุก มะละกอ เก็บบักหุ่งหมดครับพี่น้องมื้อนี้ ได้แล้วหนึ่งลูก เอาบักหุ่ง พี่น้อง ดกคัก เด้อครับผู้ใดอยากได้บักหุ่งไปตำมาเด้อมาเอาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อู้ หลายแบบแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บมะละกอ มีแต่หมากสุกสุกสุกหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย โอ้โห ร่อยเนาะครับพี่น้องสุกหมดแล้ว เป็นดกหลายจีบกันอยู่ นี่ เอาไปพ่อได้ตำขายเนาะครับ ปลูกไว้เนาะครับบ่ต้องได้ซื้อ โอ้ฝนตกครับพี่น้องฝนตก ดูครับพี่น้องฝนตก ฝนตกลิ้น บรรยากาศเมื่อนี้มาเอามาคูเนาะครับพี่น้องพูด ปลูกหลายต้นอยู่เนาะครับปลูกไว้ ไว้หลายต้นอยู่ครับพี่น้อง โอ้ซุ่มเขาคักโพดพี่น้องเอ้ยไก่คักโพด น่าจะได้แล้วเนาะครับพี่น้อง ฝนก็ตก เราสิไป หาเก็บผัก ครับพี่น้องได้หลายแล้วเนาะครับพอแล้วมือดิ แต่ว่าพอแล้วซ้ำ สุกเบิด น้องเอ้ยบ่คูก็ได้ เดี๋ยวไปหาเก็บผักเนาะครับแกงหน่อไม้ตัว มื้อนี้สิแกงหน่อไม้นำเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องต้มหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่ไปเก็บบักหุ่งมาแล้วเนาะครับพี่น้องข้างหม้อต้มหน่อไม้ไว้เนาะครับ ไปสิแกงเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ เมนูแกงหน่อไม้นะครับวันนี้เนาะครับเก็บบักหุ่งเนาะครับ ออกขายของเนาะครับแกงหน่อไม้กินเนาะครับ ฝากบ้านเฮาจ่อยอีสานนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนแกงเนาะครับ ครับพี่น้องบักหุ่งเก็บมาแล้วเนาะครับ เลยครับพี่น้อง พริกไปตลาดมา คือเก่าเนาะครับพี่น้องพริก พริกใส่ส้มตำ มันจะเป็นพวกบักนาวเนาะครับพี่น้อง เกลือเลน มันเป็นไก่เนาะครับพี่น้อง ไก่ที่หมักแล้วเนาะครับ ใส่ใบแล้วเรียบร้อยเนาะครับ เตรียมตัวออกขายแล้วครับพี่น้อง เอาบักหุ่ง มาแล้วครับฝาน โอ้ยฝานบักหุ่งเนาะครับพี่น้อง เป็นหลังบ้านเนี่ยโอ้เถอะเป็นหลังบ้าน บ้านเช่าเนาะครับ ตั้งไว้นี่ก่อนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งแกงหน่อไม้เนาะครับ มาดูแกงหน่อไม้ใส่ผักหวานใส่ผักกะแยง ถ้วยก็บ่ทันได้ล้างอยู่พี่น้องเอ้ย ของอีเล่อยู่ถ้วยก็ได้ ครัวเนาะครับพี่น้องของครัว ครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับ หลังจากที่ไปเก็บบักหุ่งมาแล้วเนาะครับ อันนี้ไม่แกงหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง ใส่เห็ดเนาะครับใส่ฟักทองเนาะครับ แกงหน่อไม้เนาะครับพี่น้องมื้อนี้เนาะครับเนาะครับต้มหน่อไม้ไว้แล้วเนาะครับเก็บบักหุ่งมาแล้วไปขายของมาแล้วมื้อนี้ไม่แกงหน่อไม้กินเนาะครับตอนนี้เนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้องเนาะ พาไปเบิ่งเนาะครับใส่ ใส่ กระดูกไก่เนาะครับพี่น้องแล้วก็ ใบยะนาง น้ำยะนางเนาะครับ กับข้าวเบียร์เนาะครับพี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่ กระดูกไก่เนาะครับมื้อนี้ จ้องมือเนาะครับเมนูใหม่ๆเนาะครับพี่น้อง ใส่เห็ดใส่ฟักทองเนาะครับ แม่บ้านลงมือเองเนาะครับพี่น้องเขาก็บอกเป็นพริกไว้มาใส่ให้มันเผ็ดๆเนี่ย บ่ ครับพี่น้องนี่ครับเดี๋ยวสิใส่กันเนาะครับพี่น้องเบิ่งเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้เนาะครับพี่น้องนี่ ใส่เห็ดกับเอ่อนี่เนาะครับบ่อลังคนอยู่เนาะครับ อาจอาจจะบ่งามเลยจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่แหละครับสิใส่กับแกงหน่อไม้เนาะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งตอนสุกเลยเนาะครับพี่น้องกินข้าวนำกันเนาะครับ บ้านเฮาจ่อยอีสานมื้อนี้